สวัสดีครับส่งมาล้างรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับ ตัวนี้ออกชิมาโน่นะเป็นตระกูล Force Master เป็นรอกไฟฟ้าขนาดกลางนะครับ เป็นขนาดเบอร์ 6,000 นะครับ ตัวนี้ถอดล้างให้เรียบร้อยนะสภาพโดยรวมถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับ มีสึกหรอบ้างเล็กๆน้อยๆนะตามอายุการใช้งานนะครับแต่ว่าคำเป็นจุดนะครับ ระบบ free spool นะครับระบบบอร์ดชุดบอร์ดบอกระยะสายนะตัวเลขวิ่งขึ้นสมบูรณ์ดีนะชุดสายไฟผมตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะใช้งานได้ปกติดีเลยนะครับ มีเสียงหอนของลูกปืนประคองแกน spool บ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานแต่โดยรวมก็ไม่ได้ดังน่าเกลียดแล้วก็ดังไหลลื่นหมุนดีอยู่นะครับสำหรับตัวลูกปืนนะครับมีตลับค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ส่วนตัวแขนมือหมุนตัว knob ไหลลื่นดีนะครับจุดนี้ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวเกลียวแขนนะครับเป็นสแตนเลสนะครับ ตัวเกลียวแขนสมบูรณ์ดีนะครับปรับเบรกได้ปกติดีผ้าเบรกมีค่อนข้างหลายแผ่นนะชุดการกดตัวผ้าเบรกสมบูรณ์เลยนะใส่จานบีซิมูแดกให้เรียบร้อยนะตรงจุดนี้นะครับเบรกหนักมากนะครับรุ่นนี้นะครับ ส่วนตัวระบบการตีกลับนะครับรุ่นนี้แข็งแรงแน่นอนนะครับเป็นระบบ docking นะทำงานได้สมบูรณ์ดีนะครับ จุดขยับก็ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวชุดเฟืองขับระบบ manual นะเฟือง pinion เฟืองไดนะครับก็สมบูรณ์เลยนะเป็นสแตนเลสทองเหลืองนะครับ ซี่เฟืองค่อนฟัน ซี่ฟันเฟืองค่อนข้างใหญ่นะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะใส่จานบีชิมาโน่ให้เรียบร้อยนะสำหรับตัวชุดเฟืองขับระบบ manual นะครับระบบ free spool นะครับทำงานได้สมบูรณ์ดีนะระบบเตะ นะครับเตะ ปกติดีนะครับ ส่วนตัวมอเตอร์นะครับมอเตอร์ก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับมีสึกหรอบ้างเล็กๆน้อยๆนะตามอายุการใช้งานนะครับเดี๋ยวผม test ตัวระบบมอเตอร์ให้ดูนะครับส่วนตัวชุดเฟืองขับทดกำลังจากตัวมอเตอร์นะครับมีหลายชิ้นเหมือนกันนะทำสะอาดให้เรียบร้อยนะแต่ สภาพมาก่อนล้างก็จะมีสภาพเป็นธรรมดานะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะตัวซี่เฟืองฟันเฟืองค่อนข้างสมบูรณ์เลยใส่จระบีชิมาโน่เช่นกันใส่ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผม test ตัวระบบมอเตอร์ให้ดูนะครับ มอเตอร์แรงเลยนะครับนี่ไฮสุดนะครับ เดี๋ยวผม test เรื่องระบบแรงโหลดนะครับ แรงโหลดนะครับ หนักเลยนะครับลำมอเตอร์นะครับ หนักมากนะครับ อันนี้นะนี่ทำงานแค่ 8% นะนี่ดีเป็นแรงโหลดนะครับ แรงโหลดหนักมากนะครับนี่ครับ นี่แรงโหลดนะครับ ตัวนี้ให้ speed นะครับ เก็บสายนะครับ รอบต่ำรอบสูงสวิตช์คันเร่งนะทำงานได้สมบูรณ์แล้วนะครับ ตัวเลขก็สมบูรณ์ดีนะครับ ชุดสายฟงสายไฟนะตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะใช้งานได้ปกตินะสำหรับชุดสายไฟนะครับ ตัดเรียบร้อยนะครับ 6.0 นะครับส่วนตัวเกียร์สายนะเฟืองตัวนอนเขาไฟแล้วก็ชุดเฟืองขับของตัวเกียร์สายนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะทำงานได้สมบูรณ์ดีนะสำหรับตัวเกียร์สายนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ